อืม
เด็กๆไม่ค่อยได้มีเวลาด้วย
วันนี้เรามาอยู่ที่คอกแพะของพี่เต๋านะครับผมเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่ง พี่แถวนี้ขึ้นอะไรนะสรรบุรีเหรอ
โยกโค
ฮะ
ดงคอนสันบุรี
สรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับผมเนาะนี่เลี้ยงแบบแนวประหยัดเลยโรงเรือนงบประมาณไม่ถึงหมื่นพี่พอพี่เต๋าบอกนะ แล้วก็ ใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นไฟฟ้านะครับผมนี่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 รับแสงอาทิตย์ เนี่ยเป็นแผงแบบเนี้ยอย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละนะ แล้วก็เดินสายไฟปื๊ดเข้าไปในโรงเรือนเนี่ย ใช้ได้ตลอดเลยนะครับนี่งบประมาณไม่ถึงหมื่นพี่เต่าบอก เลี้ยงแบบไร่ทุ่งนะครับ พี่เลี้ยงไร่ทุ่งหรือเปล่าหรือที่เนี่ย
ไอ้ตอนนี้ยืนลงไม่ไม่ได้
ส่วนมากจะยืนโรงนะ
กระถิ่นอย่างเดียวครับ
ครับ
สามปี
นี่ พี่เต่าเลี้ยงมาสามปีนะโอ้โหตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย นี่ขายไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ขายป่านนี้ล้นคอกแล้ว ปีนี้ขายไปกี่รอบเลยพี่
สองนะครับ
ฮะ
สองสองรอบแล้วรุ่นนั้นแล้วก็มารุ่นหลัง
สองรอบแล้ว
รุ่นที่ก่อนแล้วก็มารุ่นหลังสองรุ่นแหละ
โอ้สองรุ่นแล้วขายนะครับผมนี่ ถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงนะครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ นี่ยามเย็นใช่ไหมพี่ต้องไปตัดเช้าให้กินเย็นใช่ไหม
แต่เช้ากินเย็น
ตัดเช้ากินเย็นนะ
ทุกวัน มังกรชายา มีกระถินฝนตกมาก็ กระถินเยอะ
กระถินเยอะให้กระถินทอดแทน
แฟน
พี่และหญ้าตรงนี้แปลงหญ้าของเราปลูกเองปะ
ไม่ได้ไม่ได้ปลูก
ไม่ปล่อยเข้าไปเลยล่ะ
ปล่อยปล่อยบางทีเนี่ย
ละปล่อยไหม
ถ้ามีเวลา
โอ้ ตรงนี้ขนาดมันเกิดเองยังหญ้าปลูกเลยนะพี่
ครับ
อืม แต่ส่วนมากทางพี่เต่าก็ไม่ได้ปล่อยลงแปลงหญ้าแปลงนี้นะครับส่วนมากจะตัดกระถินไม่กิน ที่โรงเรือนนี่แนวประหยัดเลย ตัวเล็กตัวน้อยกินด้วยกันหมด ทำไมต้องปล่อยให้กระถินมันเหี่ยวงี้เลยพี่หรือว่ามันมันดี
มัน ไม่มีไปทำหนังงานข้างนอก
โอ้ไปทำงานข้างนอกมา ไม่ได้มีเคล็ดลับว่าให้มันเหี่ยวก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันจะกินหมดไหมเนี่ย
หมดครับหมด
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมไปทั้งบ้านทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ผมหน่อยตามไปเบิงมาอยู่ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับผมอยู่ที่คอกแพะของพี่เต่าเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่งเลี้ยงมานานกว่าสามปีเลี้ยงแบบไร่ทุ่งกึ่งยืนโรงเรือนนะครับผมแล้วก็หากระถินให้กินนี่แหละเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่รับชมไปทางบ้านนะครับ
พอดีอ่ะ
พี่เต่าเขาขายไปหลายชุดแล้วนะนี่กำลังมีแพะใหม่ขึ้นมาอีกสวยๆนะปีหนึ่งขายไปสองรอบครับ ถือว่าเป็นเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนี่ถือว่ามั่นคงนะครับผมอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ พี่น้องเกษตรกรที่เข้ามารับชมใหม่ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันหน่อยทางช่องตามไปเบืองได้เลยนะครับผมนะ ทำความสะอาดไปเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่เต่าครับผมนะตามไปเบืองครับ เราต้องเก็บกวาดด้วยนะพี่เนาะมันมันมันต้องให้สะอาดเลยนะ
ต้องให้สะอาดหน่อยครับ
อืมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เต๋าสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงพี่ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาประสบปัญหายังไงไหม
ก็มีแย่ๆหน่อย
มันเป็นยังไงพี่ท้องทรงท้องเสียไหมป่วยไหม
แต่ก็ ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ
ไม่มี
อืม
มีก็ล้าวแย่หน่อยแต่ก็ทำความสะอาดมันก็ไม่เป็นไร
อยู่ได้
ไม่ได้
ไม่ป่วยไม่อะไร
ครับ
ที่นี่เราเลี้ยงแบบกึ่งยืนโรงเรือนกึ่งไร่ทุ่ง
ครับ
ทำพยาธิได้ยังพี่ปีนี้
ทำเลยครับสองครั้งแหละ
ปี สองครั้ง
สองครั้ง
อืม เป็นไงพี่ขายดีไหมพ่อค้ามาถึงที่ไหม
ก็มาตลอด
มาตลอดเลย
มาถามเรื่อย
<laughs> โตไม่ทันนะพี่เนาะ
ก็ไม่ทัน
ถือว่ามั่นคงนะครับผมถือว่าถือว่ามั่นคงเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเรา นี่โรงเรือนเราทำแบบง่ายๆเลยนะพี่
ง่ายๆ
งบประมาณสักเท่าไหร่พี่โรงเรือนขนาดเนี้ย
ไม่น่าจะถึงหมื่นนะครับ
ไม่น่าจะถึงหมื่นเนาะ
ไม่น่าถึงหมื่น
อย่างที่พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านกำลังที่คิดจะเริ่มมาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรือนที่น่าสนใจนะครับผมพี่เต่าก็ใช้งบประมาณไม่ถึงหมื่น กว้างประมาณสักอ่า หกเมตรนะครับผมยาวอ่ายาวหก กว้างประมาณ
กว้าง สี่
สี่เมตรนะพี่เนาะสี่คูณหกเนาะ
ประมาณนั้น ครับ
อยู่ได้ประมาณสักกี่ตัวพี่สี่คูณหก
ถ้าพูดถึงหน้านั่นก็สามสิบตัวอยู่ได้
สามสิบสี่สิบตัวอยู่ได้ไหม
ได้ได้
ได้ เป็นพื้นไม้อะไรพี่
คือไม้กระดานกับไม้ยูคา
อืม
สองอย่าง
หาวัสดุที่เรามีอยู่นี่แหละ
ที่มีอยู่
อืม ถือว่าประหยัดมากๆที่เห็นเห็นนี่ได้ทุนหรือยังพี่ตั้งแต่เลี้ยงมา
ครับ เกินนะครับปีแรกเลยครับ
เห็นตั้งแต่ปีแรกแล้ว
<laughs>
<laughs> เราเริ่มต้นเท่าไหร่พี่กี่แม่พันธุ์
มันเจ็ดแปดแต่ปันเอแม่นะเจ็ดแปดแม่
อืม อืม
แล้วก็ขยายไปเรื่อยไปเรื่อยมันก็ มันก็ได้ส่วนตอนนี้มันประมาณสัก สิบสี่แม่สามแม่ได้
คือที่เราเห็นเยอะตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเราที่ชมทางบ้านเห็นเยอะเนี่ยเราได้ซื้อเพิ่มไหมหรือมันเกิดขึ้นที่คอกเราเองเลย
เกิดขึ้นที่คอกพอรู้นะเราเปลี่ยนพ่อชุดพ่อไปทวง
อ๋อ
อันนี้ก็เอาไว้
ตัวเล็กตัวน้อยนี่คือเกิดที่คอกเลย
ครับเกิดที่คอก
แต่ก่อนผมมาเนี่ยมันจะมีขาวหัวดำหมดเยอะตอนนี้เป็นบอขาวหัวแดงหมดเลย
ครับ
คัดคัดออก
เขาเปลี่ยนคัดออก
คัดออกอืมมันเหมือนพ่อมันไหมพี่อย่างที่เขาพูดจริงไหม
เหมือน ครับเหมือนพ่อ
อืม นี่เห็นมานี่สวยๆทั้งนั้นเลย ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยอายุเท่าไหร่เลยพี่
นี่ประมาณเดือนครึ่งได้ปะเดือนเดือนครึ่ง
ถือว่าสมบูรณ์มากๆตัวโต
เดือนครึ่ง
อืมตัวนั้นผมเห็นขาวๆลูกครึ่งไหม
น่าจะลูกผ่านนะครับ
ลูกชาแนน
ลูกคะแนน
อ๋อ
มันเป็นลูกผสม
ครับ แล้วตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรมาขอแบ่งเราจะแบ่งให้ไหมพี่
ก็ได้นะ
ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับ
อ่าตัวประมาณสักเท่าไหร่ตัวเล็กเงี้ย
ถึงขายไปก็รู้นั้นมันที่เขาบอคอแดงอ่ะเขาเหมาไปสองพันห้า
ครับ สองพันห้า
สองพันห้า
เดือนกว่าๆสองเดือนนี่แหละ
ประมาณนั้นนะ
อืมแล้วมัน
สองเดือนสองเดือนดีกว่า
มันรอดไหม
แม่ไว้ทำพันธุ์
เขาก็เอาไปเลี้ยงขุนนะ
โอ
มันก็น่าจะรอด
เอาไปเลี้ยงให้นมให้อะไรเอาเองเป็น
ครับไอ้ขุนอาหารเอาเองอะ
อ๋อ
มันก็รอดนะเขาก็ไม่นั่น
ครับ แสดงว่าพี่น้องเกษตรกร
มันก็ไม่นั่นนะไม่ไม่แก่นนะ
มือใหม่พี่เดี๋ยวชมใกล้ๆหน่อย ถ้าสนใจอยากจะเลี้ยงแบบต้นทุนต่ำก็คือหาซื้อตัวเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ตัวเล็กนี่ก็จะกระนานหน่อยถ้าพูดถึงจะเลี้ยงนะมันก็นานกว่าจะได้ลูกมันอีก
อืม
แต่ถ้าพูดถึงก็ซื้อถ้ามีทุนก็ซื้อแม่มันจะได้ลูกไหว
อ๋อ ซื้อแม่จะได้ลูกไวกว่า
ได้ลูกไวกว่า
แต่พูดถึงว่าถ้าทุนน้อยก็ซื้อตัวเล็กนี่ได้แต่ใช้เวลานาน
ครับ ใช้เวลานาน
มันมันมันจะเหนื่อยเราตรงจุดนั้น
ครับ
อืม
ถ้าแม่จะแพ้แพ้สาวดีกว่า
แพะสาวดีกว่า
แพ้สาวซื้อแพ้สาวเลย
อืม ถ้ามีแม่ท้องด้วยยิ่งดี
ดียิ่งดีเลย
ซื้อไปแป๊บเดียวคลอดลูกเลย พี่แล้วตัวแดงมายังไงไม่มีตัวเดียว
มัน รุ่นก่อนผมซื้อมามันมี <laughs> มันติดมาตัวแดงแดง
อ๋อ ครับ
ก็เลยเอามา
ก็เลยเอาเลย
ครับลูกก็ออกมาเป็นบอคอแดงนะ
เหรอ
พอมันติดเหมือนจะติดพ่อมันนะ
เหมือนพ่อ
เหมือนพ่อ
อืม แสดงว่าก็เป็นอย่างที่หลายๆท่านที่บอกกันมานะว่า แพะในส่วนมากจะเหมือนที่พ่อพันธุ์เป็นที่พ่อพันธุ์
ครับ เป็นที่พ่อพันธุ์
อืม โอ้ ตัวนั้นสายพันธุ์อะไรพี่ทำไมเป็นงั้น
นั่นมันแก่แล้วนานแล้ว
เหรอ อายุ อายุเท่าไหร่
<laughs> แล้วก็เริ่มเลี้ยง แรกเลยสามปีสี่ปีแต่แต่ก่อนนั้น้ก็เขาคงเลี้ยงมามั่งแล้วไง
โอ โอ้พี่ก็ซื้อจากแม่พันธุ์ต่อจากเขามาแต่มาอยู่ที่นี่สามปีแล้ว
ครับตอนเขามา สามปีอะ
อืม ให้ลูกแฝดไหมพี่
เอาไป แฝดครับ
เหรอ
แฝดทุกคอกเลย
เหรอ แสดงว่า แม่พันธุ์นี่อายุเยอะก็ยังให้ลูกแฝดได้นะ
แฝดครับสองเลยคราวนี้สอง
อืม พี่แล้วฝักแก่ๆงั้นมันกินไหมกระถิน
มันก็กินนะมันเก็บเม็ดกินนะ
อืดไหมท้องอืดไหม
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เห็นเป็นไร
อืม หลายๆท่านก็เคยถามมาว่ากฐินแก่ๆแพะกินไหมกินนะครับส่วนมากกินเลยเนี่ย
กินกิน แต่มันก็ไม่เป็นไรนะบางทีมันก็เก็บเม็ด
อืม ครับ
ที่ร่วงๆดินนะกิน
แต่กิจวัตรประจำวันเราคือทำความสะอาดคอกนี่แหละ
ก็เช้าเย็น สองเวลา
ครับ
แล้วก็พาดตอนนี้เราก็จะเย็นเก็บเข้าหูแล้วก็กวาด
อืม
มันก็เกลี้ยง มันจะมาอย่างนี้
เอาเอาสะอาดไว้ก่อนนะพี่
สะอาด
แล้วช่วงหน้าฝนมันลงมาได้ไหมพี่
ถ้าฝนก็บางทีก็ผมก็ปล่อยออก ไล่ทุ่งไปข้างนอก
อ๋อ
แล้วก็ถ้าพูดฝนหยุดก็ นั่นก็มาให้กิน
ครับ
ช่วงที่ฝนมันตกไม่มากนะฝนตกมากเขาก็อยู่บนคอกไม่ลง
ครับ แล้วแปลงหญ้าที่ขึ้นตามธรรมชาติอย่างนี้มันกินไหม
กินกินทุกเย็นผมก็ทุกเย็นบางทีถ้ามีเวลาก็ปล่อย
อ๋อ ถ้ามีเวลาปล่อยแต่วันนี้ไม่มีเวลาเลยไม่ปล่อย
ครับถ้าไม่มีเวลา วิทน้ำวิทน้ำใส่นา
เออ ทำหลายอาชีพ
<laughs>
<chuckles> ตัวนี้เสริมนะพี่นะ เสริมแต่แต่ถือว่า
เสริมเสริม แต่ก็หลักได้อะ
เป็นเป็นอาชีพหลักนะ
ได้เป็นหลัก ได้ได้
มีพี่น้องเกษตรกรเราที่ชมทางบ้านได้หลายท่านถามไถ่กันมาว่า อ่า ตอนนี้อยากจะหาอาชีพใหม่ ถ้าอยากจะเลี้ยงแพะเนี่ย เพื่อเป็นอาชีพหลักเนี่ย มันจะเริ่มสักกี่แม่พันธุ์ดีพี่
ถ้าพูดถึงถ้าทุนน้อยก็สักสิบแม่ก็กำลังสวย
สิบแม่
สิบแม่เริ่มแรกสิบแม่
สิบแม่เนี่ย อืม หาแม่ที่ท้องด้วยอะไรเงี้ยนะ
เนี่ย แต่ก็จะแพงหน่อย
ครับ
เพราะราคาตอนนี้มันจะต้องสูงนิด
ใช่ ถ้าสิบแม่เราจะมีรายได้โดยเฉลี่ยประมาณสักเดือนเท่าไหร่พี่ คำนวณได้ไหม
แม่ก็พูดถึง มันแต่ถ้าออกแฝดมาหมดหมดหมดนี่มันก็ยี่สิบตัวเลยนะ
ยี่สิบ ตัว
ยี่สิบตัว
โอ้โฮ ถ้า สิบ แม่ใช่เปล่า
สิบแม่
ครับ
ถ้าแฝดก็ยี่สิบตัว
ได้เป็นล็อต
อืมปีหนึ่งก็ขายได้
ถ้าได้เป็นล็อต
ได้เป็นล็อต
สองครั้ง
ปีสองครั้งก็ลองคูณไป <laughs> ตีราคาตอนนี้เขาบอกว่าร้อยห้าสิบแล้วอะ
ครับ ก็ตี ราคาขึ้นจะคุยกันได้เนาะ ต่อกิโล
ต่อกิโล
โอ้โฮ แล้วกี่ กี่ กี่เดือนพี่เราจะขายได้
ทีถ้าพูดถึงเต็มเต็มที่ก็ประมาณสี่เดือน
อืม มันจริงหรือเปล่าพี่ที่พ่อค้าพี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ ท่านกังวลกันว่า ไอ้ แพะเนี่ย เกิน ยี่สิบ กิโลเขาไม่ซื้อ มันจริงหรือเปล่าพี่?
มาซื้อแต่ซื้อถูก
ซื้อแต่ซื้อถูก
ลงถูกลงมาอีกหน่อยไงถูก
อืม
ถูกกิโลถูกตังค์มาหน่อย
ทำ ทำไมพี่
ห้าบาทสิบบาทผมก็ไม่รู้เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร
เหรอ อืม เดี๋ยวต้อง
ที่ว่าถูก
ต้องพยายามหาคำตอบให้เจอเนาะพี่น้องหลาย
<laughs>
ๆ ท่านถามไถ่กันมาว่า
เขาคงเอาไปขุนไม่ได้มั้งหรือไงเนี่ยเขาคงต้องส่งเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ คือไม่ให้เกิน ยี่สิบ โล
ครับไม่ให้เกินยี่สิบ
แต่ถ้าเกินเขาก็ซื้อ
เขาจำกัดซื้อแต่ก็ซื้อถูกลงมาห้าบาทสิบบาทแต่พูดถึงถ้าน้ำหนักมากมันก็ดีกับเรา
อ๋อ ครับ
มันก็ได้แค่แค่ลดแค่ไปสิบบาทแต่เราเพิ่มได้เป็นร้อยเงี้ย
อื
ต่อกิโล
ม ครับ มั่นคงไหมพี่อาชีพเนี้ย อย่างที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ย
พูดจริงๆมันก็มั่นคงนะครับ
ดูจริง ๆ มั่นคงเลยนะ
มั่นคง
ครับ เพราะว่า สาม ปีนี่ไม่ ไม่ประสบปัญหาอะไรเลย
<laughs>
ครับ ถือว่าเป็นอีก หนึ่ง อาชีพที่น่าสนใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังมองหาอาชีพนะพี่นะ การเลี้ยงแพะเนี่ย
ง่ายง่าย
ง่ายไหม?
ง่ายไม่ยุ่งยากไม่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 มีครับ
ต้องดูแลอะไรมันมากมายไหม? ครับ
มีหาอาหารให้กินให้อิ่มอย่างเดียว
อืม
หาอาหารให้กินเขาให้เย็นอิ่มเช้าอิ่ม
ครับ แล้วอย่างอื่นพี่ พี่มีไหมอาหารที่เพิ่มเติมจากกฐิน?
มีก็หัวอาหารตอนนี้มันกำลังลูกอ่อน
หัวอาหาร อ๋อ
ก็ให้เอาหัวอาหารไอ้ไอ้นี่
เอา
หัวอาหารเราต้องให้ลูกอ่อนนะพี่
ให้ให้เด็กอ่อน
ให้แม่แม่เลยมันบำรุงนมอ่ะ
อ๋อ ให้เยอะไหม ให้กินเยอะไหม?
วันละก็เป็น
วันละกระแป๋ง
ครับ
วันนี้ให้กินหรือยัง?
ให้กินแล้วครับตอนเช้า
อ๋อ
หัวอาหารพวก
ต้องใส่หัวอาหาร อย่างเงี้ย แล้วสอบหนึ่งกินได้นานไหม?
เหมือนว่าเราเสริมนมก็วันก็เป็นก็ไปอาทิตย์อาทิตย์ก็กว่า
อาทิตย์กว่าจะสอบ
แล้วก็
ให้เฉพาะ
แต่ก็เฉพาะให้กินหมดเนี่ยมันก็กินกันหมดเนี่ย
อืม
ทุกตัวลูกมั่งแม่มั่งกินหมด
ที่เข้าไปดู
ครับ
เข้าไปดูข้างในคอก
มันก็เสริมมาหน่อย
ไปพี่ เดี๋ยวเข้าไปชมคอกหน่อย
คุณคุณสนใจคอกมากกว่า
ไม่ได้กวาดไม่ได้กวาดเลยนะ
ไปเด้อ เข้าไปเรื่อย กรอบไปด้วย กวาดไปด้วย มันจะเป็นไรล่ะ
เออ คอกมัน
เออ กวาดไปก่อนพี่
ไม่ได้เก็บ
กวาดไปก่อน
ไม่ได้เก็บกวาดเลย
เออ
เข้าไปดูคอกแบบเขาอยากรู้ว่า
ทำความสะอาดนี่ๆๆหลายๆท่านก็โอ้โฮ
เท่าไหร่เท่าไหร่ไงคูณเท่าไหร่ไง
โรงเรือนทำไม่ถึงหมื่นเป็นแบบไหน อืม พี่เต๋าก็กวาดทำความสะอาดอย่างงี้ทุกวันบรรยากาศลูกทุ่งนะครับผมเนี่ย
โอ้ โลพันโลนี่ได้ไหม
ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเลย อากาศดีมาก ๆ